สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ในช่อง Channel natcha86 tarot นะคะ และก็พี่ๆที่มีคลื่นความถี่ตรงกัน มีจิตสัมผัสตรงกันผู้ที่พบเห็นในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ในช่อง Channel natcha86 tarot ขอการกด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันเป็นค่าครูนะคะ วันนี้เราจะมาทำการทำนายดวงให้กับชาวราศีสิงห์นะคะ ปี 2021 หรือปี 2564 ถึงแนวทางของการงานการเงินความรักความสัมพันธ์ ตลอดปีของปี 2021 ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเรื่องของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ ในช่องนี้แบ่งลัคนาหรือแบ่งช่วงเวลา ของราศีนะคะ เป็นแบบทางตะวันตกนะคะ คือผู้ที่เกิดวันที่ 22 กรกฎาคมถึงวันที่ 21 สิงหาคม จะเป็นคนที่อยู่ในจัดอยู่ในราศีสิงห์ลัคนาสิงห์คือคนธาตุไฟนะคะ วันนี้แม่หมอจะใช้การทำนายโดยการใช้ไพ่ทั้งหมด4สำรับด้วยกัน คือไพ่ Oracle ความรัก The Romance Angel ก็คือว่าช่วยแนะนำเกี่ยวกับ เรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่จะทำให้คุณ มีแนวทางเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะ ไปในทิศทางที่ทำให้คุณมีจิตใจที่เข้มแข็งหรือมีแนวทางความรักไปในทิศทางที่ถูกต้องนะคะ แล้วก็ใช้ไพ่ ทาโร่2สำรับ แล้วก็ไพ่พระพิฆเนศนะ เพื่อเป็นการชี้นำทางด้านจิตวิญญาณ อันนี้แม่หมออธิษฐานจิตแล้วก็สับไพ่ออกมาให้คุณเรียบร้อย เพราะว่าถ้าสับทั้งสีกองพร้อมกันในคลิปวิดีโอมันนานเกินไปนะคะ คุณได้ไพ่หมายเลขเบอร์ 32 นะคะ 32 ก็คือ ไพ่ใบนี้แล้วแม่หมอจะทำนายก่อนและจะมาอ่านไพ่สรุปของไพ่พระพิฆเนศนะคะว่าท่านต้องการอยากจะช่วยเหลืออะไรคุณชี้นำอะไรคุณนะคะ อันนี้เอาไว้ตรงนี้เลยนะ เปิดให้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราขอเก็บไพ่ตรงนี้ก่อนแล้วจะสับ ไพ่ให้คุณออกมาสดๆเลยนะคะ เดี๋ยวรอฟังคำทำนายเนาะ ไปกันเลยนะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ เป็นคนที่ใจกว้างและก็มีน้ำใจ นะ ไม่ถือตัวนะคะ เป็นกันเอง เป็นกันเองมากๆ <laughs> แล้วก็เป็นคนที่แบบว่า ไม่เครียดนะคะ ไม่ดึงตัวเองลงไปสู่นะความเครียดนะคะ เป็นคนที่แบบว่าร่าเริงก็ว่าได้เนาะ รู้จัก สร้างความร่มรื่นให้กับตนเอง และเป็นคนค่อนข้างรอบคอบนะคะ เป็นคน ที่มีความแบบว่า มีระเบียบค่ะในการใช้ชีวิตมีเป้าหมาย มีความทะเยอทะยาน มีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจน มีความมั่นอกมั่นใจในตัวเอง แล้วก็มีความฉลาด แล้วก็เป็นตัวเองสูงมาก เป็นตัวของตัวเองสูงมากๆนะคะ คนชาวราศีสิงห์นะ แล้วก็มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ กล้าพูด กล้าทำ กล้าเสี่ยงนะคะ แล้วก็แต่ว่าไม่หวาดกลัวต่อการเปลี่ยนแปลงนะคะ อะไรก็ตามคุณไม่กลัวสำหรับการเปลี่ยนแปลงเนี่ย แล้วก็เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นในเป้าหมายของชีวิตนะ ไม่ยอมล้มเหลวหรือไม่ยอมย่อท้ออะไรง่ายๆนะ ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆนี่คือเป็นจุดที่ดีของคุณในชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ เป็นสิ่งที่ดีมากๆในจุดเด่นของคุณนะคะ ลักษณะนิสัยของคุณ ทีนี้เรามาดูว่า ในปี 2021 เนี้ยดวงของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ ดวงของคุณจะเป็นอย่างไร จะ โดยผ่านไพ่ยิปซีนะ แล้วก็ไพ่หรือไพ่ทาโร่นะคะ โอเค เรามาขอการเปิดเผยของจักรวาลกันว่า ชาวราศีสิงห์นะ ดวงของคุณจะเป็นอย่างไร ดวงของท่านจะเป็นอย่างไรนะคะ ในปี 2024 นะคะ ขอการอนุญาตสับไพ่นานนิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่นานเท่าไหร่ อดทนรอแป๊บหนึ่ง ว้าว คุณได้ไพ่ Six of Wands ไพ่ลื่น Ten of Cup แล้วก็ Six of Wands หกคทาหกดาบ โอเค The World Strength The Fool Ten of Wands ขอสรุปให้คุณค่ะ ว่าดวงของคุณจะเป็นอย่างไร The Magician โอเคค่ะ ในปี 2021 คุณเป็นคน ในปีนี้คุณมีเป้าหมายนะคะ ในการใช้ชีวิต คุณต้องการที่จะ ทำเป้าหมายของคุณไปสู่ความสำเร็จ คุณมีความตั้งใจ มีความตั้งมั่นนะ ในปี 2021 นะ เรื่องของการงาน คุณกำลังเหมือนเผชิญ หรือก็พยายามประคับประคอง และต้องการให้กิจการการงานของคุณผ่านพ้นแล้วก็รุ่ร่วงไปได้ด้วยดี ถามว่าคุณจะทำได้สำเร็จไหม คุณจะสามารถก้าวผ่านวิกฤตได้สำเร็จในปี 2021 นะคะ กิจการการงานหรืองานที่คุณทำอยู่ คุณจะสามารถทำได้และก็ ประสบชัยชนะ มีการเฉลิมฉลอง แล้วก็มีความสุข แล้วก็ประสบผลสำเร็จของเรื่องการงาน ผู้ที่เหมือนที่ผ่านมาคุณเคยเริ่มคุณทำมาแล้วล่ะค่ะคุณทำมาตั้งแต่ปี 2000 ของปีที่แล้วนะ ของปีที่ผ่านมา คุณได้พยายามเริ่มแล้วก็ทำมัน แต่ว่าตอนนี้คุณเหมือนปีที่ผ่านมาคุณพยายามทำ และแต่ว่าปีนี้จะเป็นปีของการที่จะคุณทำจนถนัดแล้วเกิดความเคยชินแล้วนะคะ จากงานที่คุณทำเกิดจะเป็นความสามารถเกิดเป็นความถนัด แล้ว ด้วยความสามารถเกิดเป็นความถนัดของคุณนะคะจะทำให้คุณมีเงินทองมากขึ้น การเงินของคุณน่ะจะมีมากขึ้นจากที่เหมือนที่ผ่านมา อาจจะเหนื่อยหน่อยอาจจะติดขัดแต่ปี 2021 นะคะ การงานของคุณน่ะจะไปได้ดี หรือการกิจการการงานของคุณจะ เพิ่มพูนผลผลิตทำให้คุณมีเงินเก็บนะคะ มีเงินสะสมมากขึ้น หรือมีเงินเข้ามามากขึ้นนะคะ หรือบางท่านอาจจะต้องได้มีการทำงานที่ออกไปเกี่ยวกับสื่อสารมวลชน หรือการออนไลน์ งานสื่อออนไลน์ จะเป็นไปได้ผลกำไรที่ดีขึ้นมากๆ หรือบางท่านที่กำลังติดต่อเกี่ยวกับการงานต่างประเทศ ต่างภาษาต่างเชื้อชาตินะ งานที่คุณจะต้องนำการส่งออก หรืองานที่คุณกำลังทำโปรเจกต์อะไรอยู่ หรือบางท่านก็เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษา บางทีคุณก็อาจจะเหนื่อยนะเหนื่อยแต่ว่าด้วยความสามารถของคุณคุณสามารถที่จะทำสิ่งนั้นได้ประสบผลสำเร็จ เพราะว่าคุณมีความพร้อมทางด้านของความรู้ความสามารถนะคุณมีพลัง ใจแล้วก็มีแรงบันดาลใจที่จะไปสู่เป้าหมายนั้น ถามว่าคุณทำได้ไหมคุณทำได้นะคะ ประสบผลสำเร็จด้วยในปี 2021 ผู้ที่ เหมือนบางท่านน่ะได้ย้ายงานย้ายตำแหน่งนะคะ ได้ย้ายได้ move ได้เปลี่ยนแปลง เป็นปีของการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้นในชีวิตคุณ เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ที่ผ่านมาบางครั้งคุณน่ะก็เหนื่อยเหนื่อยแล้วก็ท้อมาบ้างนะคะ ก็เหนื่อยแล้วก็ท้อ แต่ว่า ปี 2021 น่ะเหมือนคุณน่ะพร้อมที่จะสู้แล้วก็ปล่อยตัวเองเป็นอิสระแล้วว่า คุณพร้อมที่จะเผชิญอะไรจะเข้ามา คุณพร้อมที่จะสู้นะ คุณพร้อมที่จะไป คุณพร้อมที่จะทำ มันเป็นปีของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคุณ แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี บางท่านอาจจะได้บางท่านอ่ะย้ายงานจบงานหรือย้ายที่อยู่อาศัยหรือ move เปลี่ยนแปลงอะค่ะมีการเปลี่ยนแปลงมีการย้ายมาหรือตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะ จะ ปีนี้ เป็นปีที่คุณน่ะ จะถนัดในเรื่องของการทำงานในสิ่งที่สายงานที่คุณทำ แต่ว่าถ้าบางท่านยังไม่ได้ย้ายหรือไม่ได้เปลี่ยนแปลงมาในปีที่แล้ว ปีนี้ต้นปีคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงไปทิศทางที่ดีขึ้น บางท่านก็อาจจะได้ย้ายกิจการ ย้ายงานหรือย้ายที่ย้ายสถานที่นะคะ เปลี่ยนแปลงไปสู่ที่ใหม่ แต่การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะนำมาซึ่งความสำเร็จ ตอนแรกก็อาจจะเหนื่อยหน่อย ตอนแรกก็อาจจะเหมือนดูว่ายาก ตอนแรกก็ดูเหมือนว่าจะทำไม่ได้ แต่สุดท้ายแล้วค่ะ เป็นการเปลี่ยนแปลงมันเป็นวันเวลาที่มาถึงแล้ว มันจะทีนี้คุณจะได้แสดงความสามารถของคุณอย่างเต็มที่ ความสามารถที่คุณมีเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่อะทำให้คุณน่ะประสบผลสำเร็จนะคะ แล้วก็มีเงินน่ะ ทำให้คุณมีเงินสะสมมากขึ้น มีรายได้มากขึ้นนะคะ คนที่มองหาถึงงานเสริมคุณ ถ้าคุณจะทำคุณสามารถทำได้เลย สามารถเริ่มต้นทำได้ในปีนี้นะคะ จะทำให้คุณน่ะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณไปอย่างฉับพลัน และก็เปลี่ยนแปลงไปทิศทางที่ดีขึ้น งานที่คุณเกิดจากไอเดียจินตนาการหรือสิ่งที่คุณน่ะเป็นคนคุณเป็นคนมีความสามารถอะไร คุณมองถึงในศักยภาพในตัวคุณน่ะ และคุณก็เอาเนี้ยมาเป็นงานเสริมของคุณนะ มาต่อยอดนะคะ จะทำให้คุณน่ะงานเสริมหรืองานที่คุณอยากจะทำอ่ะไอเดียที่คุณอยากจะทำอ่ะคุณริเริ่มสร้างสรรค์คุณทำได้เลย คุณไม่ต้องลังเลนะคะ คุณสามารถทำได้ เพราะว่างานตัวเนี้ยที่คุณคิดที่คุณอยากจะทำอ่ะจะทำให้คุณเปลี่ยนแปลงไปครั้งยิ่งใหญ่นะ เปลี่ยนแปลงไปครั้งยิ่งใหญ่คือคุณจะมีการเงินที่ดี มีความมั่นคงของเรื่องการเงินจะต่อยอดให้คุณนะคะ มีเงิน แล้วก็สะสมเงินได้แล้วก็ได้ดีด้วยนะคะไม่ต้องกลัวการเปลี่ยนแปลง ไม่ต้องกลัวการที่จะ โยกย้ายเปลี่ยนแปลง ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงเข้ามา มีการโยกย้ายเข้ามา ก็จะเปลี่ยนแปลงมาในทิศทางที่ดีสำหรับชีวิตของคุณในชาวราศีสิงห์นะคะ ถามว่าถ้าท่านที่ไปสมัครงานหรืออยากได้งานใหม่หรือสอบแข่งขัน คุณจะประสบผลสำเร็จ แต่ว่าคุณเองก็ต้องพยายามนะคะ พยายามที่จะต้อง ต่อสู้มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะสำหรับการที่เหมือนคุณไปสอบแข่งขัน แต่ด้วยที่คุณมีคนเป็นคนที่มีความพยายามและคุณทำมันนะคะ จนฝึกฝนจนเหมือน คุณทำเป็นประจำจนเป็นความชำนาญนะคะแล้วเรื่องราวปาฏิหาริย์ก็จะเกิดขึ้นคุณก็จะได้ในสิ่งที่คุณคาดหวังไว้นะคะ ในปี 2021 นี้ ในชาวราศีสิงห์นะคะ คุณจะเป็นคนที่สามารถพัฒนาตัวตนพัฒนาตัวเองนะไปได้ไกล บางท่านก็อาจจะ ได้ไปสู่สื่อออนไลน์ หรือไปถึงต่างถิ่นแดนไกลเลยก็ได้นะคะ ไปถึงต่างประเทศเลย คุณจะสามารถเหมือนได้ทำงาน ในต่างชาติต่างภาษาหรือได้ติดต่อคอนแทคกับคนต่างชาติต่างภาษาจะนำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองให้กับคุณ หรือบางท่านที่ทำงานอยู่ต่างถิ่นแดนไกล จะนำมาซึ่ง ความมั่งคั่งและก็ความร่ำรวยให้กับคุณนะคะ คนที่ทำงานอยู่กับเหมือนต่างถิ่นไม่ได้อยู่ในประเทศของตัวเองนะคะ จะทำให้คุณคุณอยู่ที่นั่นมันเกิดความคุณทำงานจนเกิดความชำนาญ และคุณจะเหมือน กลายเป็นคนที่พร้อมในเรื่องของทรัพย์สมบัติ หรือพร้อมในเรื่องของความสามารถ คุณพร้อมไปทุกๆอย่าง และคุณก็จะมีความเก่งขึ้น และจะทำให้คุณแสวงหาผลประโยชน์ แสวงหาผลกำไรหรือแสวงหาเงินได้มากขึ้นนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์เอาละค่ะไม่ว่าสิ่งใดจะเกิดขึ้น การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้นกับชีวิตของคุณในชาวราศีสิงห์แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่านะคะ ไม่ต้องกลัวในเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะ ให้คุณกล้าที่จะ ยอมรับการเปลี่ยนแปลงนี้นะคะสำหรับไพ่พระพิฆเนศคุณได้ไพ่ใบ 32 คือเหมือน พระพิฆเนศขี่ช้างนะที่คุณได้นะคะ เรามาดูซิว่าท่านต้องการอยากจะแนะนำอะไรคุณในเรื่องของสายจิตวิญญาณนะคะ เพื่อจะให้คุณมีจิตใจที่เข้มแข็งในการก้าวเดินชีวิตก็คือว่าไพ่ใบที่32บอกว่าคือให้ศรัทธาที่แน่วแน่และมั่นคง อย่ากลับไปกลับมาหรือหวั่นไหวต่อสถานการณ์ที่เข้ามาในชีวิตของคุณนะขอให้คุณมีความแน่วแน่แล้วก็คุณควร มีจิตใจที่จดจ่อต่อเป้าหมาย และอย่าหวั่นไหวต่อคำพูดหรือความคิดของคนอื่นนะคะ รวมทั้งความคิดของคุณด้วยนะพระพิฆเนศบอกว่า คุณเห็นไหมคะว่าเหมือน พระพิฆเนศกำลังขี่ช้างอยู่อะค่ะ ต้องการชี้ให้เห็นว่าเมื่อคุณทราบถึงความพยายามในสิ่งที่คุณทำ บางครั้งมันก็อาจจะไม่เป็นผล แต่คุณจะท้อ ใจ แต่อย่าหยุดในสิ่งนั้นนะคะ ให้คุณน่ะ บางครั้งมันก็เป็นเหมือนอุปสรรคชิ้นใหญ่ เพราะว่าเหมือนใจคุณท้อ มันก็เป็นการขัดขวางอะชีวิตคุณในขณะนั้นนะคะ บางทีคุณอาจต้องทำงานหนัก นะ คุณอาจจะต้องทำงานหนัก แต่ก็ได้รับผลลัพธ์ตอบแทนน้อย หรืออาจคุณรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่าในความสัมพันธ์ เหมือนคุณแบบว่าเหมือนคุณมีความรู้สึกท้อแล้วก็เหมือนโทษตัวเองกล่าวโทษตัวเองนะคะ มันเป็นปัญหาเหมือนเป็นปัญหาสำหรับความคิดของคุณฉะนั้นคุณต้องขจัดปัญหาตรงนี้ออกไปนะ ปัญหาที่แท้จริงอ่ะคือมันมาจากความคิดในใจของคุณไงแต่นี้ท่านบอกว่าให้ใช้ความพยายามของคุณนะคะ อย่ารู้สึกท้อเมื่อเห็นว่าสิ่งที่คุณทำน่ะไม่ส่งผล นะคะไพ่ใบนี้ก็คือไพ่พระพิฆเนศใบนี้บอกว่าเป็นไพ่ที่พระพิฆเนศขี่ช้างเนาะเพื่อให้คุณนึกถึงจิตวิญญาณของช้างช้างเป็นสัตว์ที่อ่อนโยนทุ่มเทจิตใจช้างเตือนให้คุณระลึกถึงว่าการสื่อสารความรักความเชื่อใจเป็นองค์ประกอบที่สำคัญในการหล่อเลี้ยงความสัมพันธ์ไม่ว่า จะเป็นความสัมพันธ์กับเพื่อนครอบครัวคนรักก็ตามช้างเป็นสัตว์ที่ซื่อสัตย์และมั่นคงในความสัมพันธ์พร้อมที่จะปกป้องและอยู่เคียงข้างกับคนที่คุณรัก นะคะฉะนั้นความรักความดีของคุณในตรงนี้หรือให้คุณมีจิตใจที่เข้มแข็ง ให้คุณก้าวผ่านตรงนั้นไปให้ได้นะดังนั้นน่ะ ไม่ว่าดังนั้นนะคะให้คุณมีสมาธิต่อเป้าหมายและอย่ายอมแพ้ที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่คุณทำ จงเชื่อมั่นในจิตใจที่เข้มแข็งของคุณอ่ะอย่าหวั่นไหวต่ออุปสรรคที่เข้ามาทดสอบคุณนะคะจงมีความศรัทธาที่มั่นคงและก็มีความพยายามต่อไป ในไม่ช้าก็จะประสบผลสำเร็จเหมือนคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่แหละที่แม่หมอเห็นมันก็คล้องจองกันเลยเนาะที่แม่หมอเปิดขึ้นมาการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่หรือการเปลี่ยนแปลงของคุณอ่ะบางครั้งคุณก็อาจจะมีการเหนื่อยการท้อฉะนั้นคุณต้องเชื่อมั่นนะเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณได้พบเจอเชื่อมั่นแล้วก็มีความศรัทธา และก็ตั้งเป้าหมายคุณจะไปสู่ความสำเร็จบางครั้งคุณอาจจะต้องทำงานหนักหน่อยเหนื่อยหน่อยแต่การเหนื่อยครั้งนี้จะส่งผลให้คุณประสบผลสำเร็จแล้วก็ได้มีเงินมีทองเข้ามา การเหนื่อยครั้งนี้ไม่ได้เหนื่อยแบบล้มเหลวแต่เป็นการเหนื่อยไปสู่ความสำเร็จแล้วก็ความมั่นคงของการเงินนะเป็นการที่อาจจะเหนื่อยแต่คุณจะประสบผลสำเร็จในทุกๆด้านนะคะก็เป็นกำลังใจให้นะคะทีนี้เรามาดูไพ่ความรักกัน ขอการเปิดเผยค่ะให้กับคุณ ทีนี้เรามาดูเรื่องความรักความสัมพันธ์สำหรับคนที่มีคู่นะสำหรับคนที่มีคู่ก่อน เป็นสามีภรรยาหรือคู่คบกันอยู่เป็นแฟนกันอยู่ได้หมดนะคะว่าความรักของคุณจะเป็นอย่างไรในปีหน้า โอเคค่ะ ความรักของคุณเหมือนพวกคุณคนที่มีคู่นะที่เป็นสามีบางท่านก็อาจจะต้องห่างกันเหมือนตำแหน่งหน้าที่การงานหรือจะต้องโยกย้ายอาจจะมีความห่างกันฉะนั้นคุณจะต้อง เชื่อมั่นในซึ่งกันและกันนะคะ และก็เหมือนต้องช่วยกันปลอบประโลมหัวใจหรือสร้างความโรแมนติกการสื่อสารการพูดจา ต่อการให้กำลังใจกัน มากขึ้นเพราะว่าบางท่านก็อาจจะอยู่ไกลกันหรือตำแหน่งหน้าที่การงานมีการเปลี่ยนแปลงนะคะเกิดขึ้นหรือมีการโยกย้ายมีการเปลี่ยนแปลงมีการ เหมือนห่างกันนะคะฉะนั้นแต่ว่าพวกคุณน่ะมันเป็นการห่างเพื่อสร้างความเจริญให้เกิดขึ้นไม่ได้ห่างเพราะมีปัญหาเรื่องของความรักความสัมพันธ์พวกคุณอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่พวกคุณจะเป็นคู่ที่เคียงบ่าเคียงไหล่กันและสามารถประสบผลสำเร็จ จะทำให้คุณน่ะ มีความสุขไม่ว่า จะทำการสิ่งใดในเรื่องของความรักจะนำพาซึ่งคุณไปสู่ความเจริญนะคะ แต่ว่าเหมือนที่เห็นน่ะเหมือนพวกคุณอาจจะต้องเหนื่อยหน่อย เหมือนคุณมีความรับผิดชอบเยอะต่อในเรื่องราวของการทำงานการเงินนะคะ ฉะนั้นเหมือนพวกคุณต้องช่วยกันนะแล้วก็ support ซึ่งกันและกันแล้วก็เป็นกำลังใจให้กัน จะทำให้คุณสามารถไปต่อกับความรักความสัมพันธ์นี้ได้นะคะก็ยังจะสามารถสู้ไปด้วยกันได้อยู่นะไม่มีอะไรที่ต้องน่าเป็นห่วงแต่ว่าด้วยความห่างไกลกันก็อาจจะเติมความหวานให้กัน คุยกันบ่อยๆให้กำลังใจกันบ่อยๆเนาะโอเคค่ะสำหรับคนที่เป็นแนวโน้มนะแนวโน้มความรักของคุณนะคะทีนี้มาดูคนที่โสด คนที่โสดก็เป็นคนที่มีจิตใจเข้มแข็งขึ้นแล้วนะพร้อมที่จะ เปิดหัวใจ พร้อมที่จะรับ กับความรักและก็เรียนรู้กับความรักครั้งใหม่แต่ว่าคุณค่อนข้างที่จะฉลาดเลือกฉลาดคิดในเรื่องของความรักความสัมพันธ์คุณไม่ทุ่มไปทั้งหมดในหัวใจของคุณคุณจะรู้จักเรียนรู้กับเรื่องราวที่ผ่านมาและจะสามารถ มีจิตใจที่เข้มแข็งขึ้นนะสำหรับความรักความสัมพันธ์ของคุณสำหรับคนโสดนะคะ อีก3ใบ การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้นนะคะกับคุณไม่ว่าใครคนใดเข้ามา ที่ไม่ดีกับคุณคุณจะสามารถจบความสัมพันธ์ได้อย่างฉับพลันคุณจะไม่ อิดออด รอช้าแต่สิ่งแต่อย่างใดเพราะว่าคุณค่อนข้างที่จะเลือกแล้วก็ฉลาดในการที่จะ ใช้ ฉลาดที่จะเลือกแนวทางความรักความสัมพันธ์แล้วเนาะ คุณเป็นคนที่มีความมั่นคงมากๆในความรู้สึกคุณจะเป็นคนที่ดูดีแล้วก็เป็นคนที่มีความมั่นคงของการเงินเหมือนคุณแบบว่า คุณเหมือนคุณจะปล่อยให้ความรักเป็นไปตามธรรมชาตินะคะถ้าคนไหนที่เข้ามา หรือเข้ามาไม่ดีกับคุณคุณพร้อมที่จะจบได้ตลอดเวลาแล้วก็คุณค่อนข้างที่จะมองเห็นคุณค่าในตัวเองแล้วก็มองเห็นถึงความมั่นคงของเรื่องของอนาคตมากกว่านะคนโสดนะคะโอเค สิ่งไหนที่ไม่ดีกับคุณคุณพร้อมที่จะปลดปล่อยออกจากชีวิตคุณคุณจะไม่ขังตัวเองอยู่กับเรื่องราวกับความรักที่ไม่โอเคสำหรับคุณอีกต่อไปสำหรับคนโสดคุณเป็นคนที่มีจิตใจที่เข้มแข็งมากๆในช่วงในปีหน้าในชาวราศีสิงห์ทีนี้เรามาดูไพ่ออราเคิลนะคะกับความรักความสัมพันธ์ว้าว คุณได้ไพ่ romance feeling นะคะแล้วก็ wedding ไพ่ romance บอกว่าอะไร จะมีคนเข้ามาทำให้คุณจิตใจแบบว่าตื่นเต้นหัวใจเต้นแรงนะคะหรือทำให้คุณแบบว่า มีความรู้สึกตื่นเต้นมากๆถ้าคนคนนั้นเข้ามาทำให้คุณตื่นเต้นน่ะ ให้คุณแบบว่าเปิดใจแล้วก็ลุยเลยนะคะแล้วก็สามารถ สร้างความสัมพันธ์กับความรักนั้นได้นะลุยจีบชวนไปออกเดทบอกรักคุณอาจจะได้บอกรักคนคนนั้นก็ได้หรือคนคนนั้นจะมาบอกรักคุณแล้วก็สร้างความโรแมนติกให้กับคุณนะแล้วก็สำหรับคนที่มีคู่คนที่แต่งงานเหมือน ให้คุณสร้างความโรแมนติกเกิดขึ้นระหว่างคู่รักของคุณนะคะเหมือนพูดคุยพูดจาอ่อนหวานพูดจาออดอ้อนหรือออกไปเที่ยวออกไปเดทกันนะคะสร้างความโรแมนติกให้เกิดขึ้นสำหรับคู่รักนะคะเหมือนบางครั้งคุณอยู่ไกลกันมากหรือคุณทำงานหนักคุณก็อาจจะชวนกันไปทานข้าวไปดูหนังไปออกเดท หรือไปอยู่กันด้วยกัน2ต่อ2นะคะทำสร้างความโรแมนติกทานข้าวจุดเทียนอะไรประมาณนี้สร้างความโรแมนติกให้เกิดขึ้นจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ไปต่อกันได้ในปี 2021 แล้วก็ไพ่อีกใบหนึ่งคือ Wedding นะคะสำหรับคนที่มีคู่เหมือนบางครั้งคุณอาจจะเหนื่อยอาจจะมีเรื่องไม่เข้าใจกันเหนื่อยแบกรับหรือความสัมพันธ์หรือ ความรู้สึกอะที่มันมีต่อกันมันลดน้อยถอยลงอะให้คุณอะย้อนกลับไปในวันที่คุณคบกันครั้งแรกย้อนกลับไปในวันที่คุณแต่งงานกันระลึกถึงวันวันนั้นแล้วก็พยายามพูดขึ้นมาพยายาม นึกถึงตรงนั้นขึ้นมานะคะ เพื่อจะกระชับความสัมพันธ์ให้คุณเกิดขึ้น แล้วก็เกิดความรู้สึกกลับมารักกัน แล้วก็รู้สึกดีๆต่อกันเกิดขึ้นนะ จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นี้คุณไปต่อได้สำหรับคนโสด คุณก็อาจจะได้พบคู่ หรือจะได้พบเนื้อคู่ในงานแต่งงาน หรืออะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการแต่งงาน และบางท่านก็อาจจะได้แต่งงานในปี 2021 ในชาวราศีสิงห์นะคะ และคุณอาจจะได้พบเจอแฟน พบเจอเนื้อคู่ในงานแต่งหรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเรื่องของการแต่งงานไว้พวกจัด wedding จัดงานแต่งงาน งานเลี้ยงคู่รักงานเดทออนไลน์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เกี่ยวกับเรื่องราวของการแต่งงานนะคะ คุณจะได้พบเจอเนื้อคู่ในแบบนั้นเลยนะคะ บางท่านก็ลงเอยถึงได้ขั้นแต่งงาน มีการแต่งงานเกิดขึ้นในปี 2021 สำหรับคนโสดนะคะ สุดท้ายแล้วเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านที่เกิดในชาวราศีสิงห์ในปี 2021 ปีนี้คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยหน่อย แต่การเหนื่อยของคุณจะนำมาซึ่งผลผลิตหรือการทำให้คุณมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น แล้วก็ร่ำรวยขึ้นมีเงินขึ้น อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงนะคะ อย่าหวั่นไหวกับสิ่งที่เข้ามา ขอให้คุณมีใจเชื่อมั่นในเป้าหมายของคุณ ขอในปีนี้ขอให้คุณร่ำรวยมีความมั่นคงของเรื่องการงานการเงินความรักความสัมพันธ์ เป็นไปในทิศทางที่ดีรวยรวยรวย แล้วก็เฮงเฮงมีความสุขทางใจมีความสุขทางกาย และก็อย่าลืมทำบุญสะสมบุญบารมีช่วยเหลือเกื้อกูลเพื่อนรอบข้างหรือคนรอบข้างนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านค่ะ ผ่านพ้นสถานการณ์วิกฤตโควิด หรือสถานการณ์ที่เศรษฐกิจเป็นแบบนี้เขาขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะสำหรับปี 2021 เจอกันใหม่ในคลิปรายเดือนนะคะ ก็มาดูเป็นรายๆเดือนๆไปก็ได้นะคะ อันนี้มันเป็นภาพรวมทั้งปีนะ สุดท้ายแล้วก็เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมค่ะ ลาไปก่อน สวัสดีจ้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะจ๊ะ